เราลองให้สติมันเคยชิน กับเราดูสิว่า เวลาเราไปไหนมาไหนเวลาทำอะไร ให้เราพกสติไว้ด้วยตลอดเวลา ที่พระอาจารย์พูดอย่างนี้ ไม่ว่าไป วัดไหน ครูบาอาจารย์ทั้งหลายตั้งแต่สอนสติมากกว่าอย่างอื่นนะ คนไม่มีพื้นฐานของสติเนี่ย บุคคลนั้นใช้ปัญญาไม่เป็น ยิ่งปัญญาขั้นละเอียดเนี่ย ยิ่งต้องอาศัยพลังสติมาก ถ้าไม่มีสติแล้วเนี่ย ปัญญาตัวนั้นนะมันจะแก้ปัญหาและถอดถอน กิเลสในใจเราไม่ได้ นั้นเวลาเราฝึกสติพื้นฐาน บางทีเราเวลาเราคิดอะไรเรา ในชีวิตประจำวันเราก็ว่ามันนี่คือปัญญา ปัญญาพวกนี้มันใช้งาน ในทางโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ จนเราเข้าใจว่ามันคือปัญญาเนี่ย เราลองมองภาพดูว่า เวลาเราไปเรียนมาเราจำอะไรได้เราก็บอกว่าเป็นปัญญาเรา จริงๆมันเป็นความรู้ของเรา เราจำมา เมื่อเราจำมาเสร็จแล้วก็เอาสิ่งที่เราจำนั้นไปทำนะ เมื่อเราทำได้ ก็เป็นความสามารถของเราถ้าทำตามความจำนั้นได้ แต่ถ้าเราเอาสิ่งที่เราทำนั้นพลิกแพลงไป ให้มันเป็นของตัวเราเองจริงๆเขาเรียกว่าปัญญา เนี่ยตัวนั้นนะตัวสำคัญ คนไม่มีปัญญาก็แสดงว่าคนพลิกแพลงไม่เป็นทำตามเขามาเรื่อยๆเขาสร้างแบบแบบไหนก็ทำตามแบบเขาเวลาทำตามแบบเขานั่นแหละเขาเรียกว่า ความสามารถ คือเรียนรู้มาแล้วมาทำเป็นความสามารถของตัวเองได้ ทำตามที่เรียนมาได้ทำตามที่รู้ที่จำมาได้ แต่ว่าไม่ใช่ ปัญญาของตัวเองคนมีปัญญาเนี่ย ถึงคิดขึ้นมาเองได้แต่งขึ้นมาเองได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ นั่นก็แปลงได้ยกตัวอย่างเช่นว่าส้ม คนทั่วไปก็ไปซื้อแค่ตลาดมากินเนี่ย เนี่ย มีความสามารถมีตังค์แล้วเอาตังค์ไปซื้อที่ตลาดมากิน เนี่ยแต่คนมีปัญญาเนี่ย ก็จะปลูกส้มขึ้นมากินเองฮะ นั่นนะคือมีปัญญานี่คือความแตกต่าง แค่รู้จักว่ามันพันธุ์อะไรเอามาปลูก นะถ้างั้น ในการใช้ชีวิตก็เหมือนกันก็เป็นแบบนั้นนะเราเคยสังเกตไหมเวลาเราทำอะไรเราก็จะอ้าง อ้างสิ่งนั้นอ้างสิ่งนี้แล้วก็เอามาทำตาม เมื่อเราเดินทางไปตามแผนที่ ผู้ฉลาดไม่ได้ศึกษาแต่แผนที่อย่างเดียว รู้ว่าแผนมันที่ใดบ้างที่มันจะไปได้ตามที่ที่เราจะไป ไม่ใช่ว่าเขาชี้ทางทางเดียวก็จะไปตามทางเขาเลย มันก็รู้จักพลิกแพลงรู้จักสถานการณ์คนฉลาด เหมือนเราไปเชียงใหม่ มีวิธีไปตั้งเยอะแยะ นั่งรถไปก็ได้ เอารถไปก็ได้ ปั่นจักรยานไปก็ถึง นั่งรถเครื่องไปก็ถึง มันอยู่ที่ว่าเราจะไปอะไรบ้างในระหว่างทาง นั่นแหละคือผู้ใช้ปัญญา เพื่อไปแล้วมันไม่เสียเที่ยวเสียเวลาเสียโอกาสตัวเอง เหมือนกันผู้มีปัญญาก็เหมือนกันเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราต้องดูว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน ให้คุ้มค่ากับการที่เราได้เกิดมา คนเกิดมาในโลกนี้มีค่าเหมือนกันหมด แต่ว่าเราจะใช้ยังไงให้มันคุ้มค่ากับการที่เราได้เกิดมา หรือเราจะปล่อยเวลาเราทิ้งไปเปล่าๆเราลองมองภาพดู อย่างที่บอกว่าปล่อยเวลาทิ้งไปเปล่าๆหมายความว่าขณะที่ทิ้งไปตรงนั้นเราทิ้งไปด้วยความสุขหรือความทุกข์ เราต้องนั่งเฝ้าดูแบบนั้น คนมาวัดบ่อยๆนั่งหลับตาดูตัวเอง ที่เรานั่งหลับตาเนี่ยมันหมายความอะไรหรอกเราลองดู ไอ้ตาที่มันหาเรื่องมองโน่นมองนี่หูที่มันหาเรื่อง ลองให้มันไม่หาเรื่องดูสิลองให้มันอยู่นิ่งๆแล้วก็เฝ้ามองดูว่าถ้าเราไม่มีใครเลยในโลกนี้เรานั่งอยู่คนเดียว เราจะทุกข์ไหม นั่นนะคือลองคิดดู แต่พอเราลืมตาขึ้นเราเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็บอกเราทนไม่ได้เรารับไม่ได้ ก็ไหนบอกเราว่าเราเก่งไง ถ้าเราเก่งจริงฉลาดจริงเสียว่าเราต้องไม่เอาความทุกข์มาใส่ตัวเองนะ เนี่ย อย่างเงี้ย ตอนเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง คนเราถ้าไม่มีสัญญาความจำ ไม่มีเรื่องต่างๆในชีวิตเนี่ย นั่นคือคนที่ว่างเปล่า แต่มันยากไหมเกิดมามันก็เขาก็ยัดเยียดให้เราแล้วเปิดประตูรับแล้ว พ่อแม่ก็สอนเราพูดภาษานั่นภาษานี่สอนเราใช้ชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นจุดเริ่มต้นขึ้นมา จนเราไปเชื่อเอาเองว่ามันสิ่งนั้นแหละจะพาเราให้เป็นความสุข เด็กๆมันก็ทุกข์เพราะพ่อแม่เพราะพ่อแม่ไม่สามารถทำตามความต้องการของมันได้ เด็กมันก็เลยทุกข์ ไม่พอใจไม่สบายใจที่พ่อแม่ไม่สามารถทำตามได้ นานเข้านานเข้าพอเติบโตขึ้นเขามีครอบครัว ภรรยาไม่สามารถทำตามใจได้สามีไม่สามารถทำตามได้ก็ทุกข์ ลูกไม่สามารถทำตามใจได้ก็ทุกข์ทุกข์เพราะลูก ทั้งๆที่ว่ามันก็เป็นชีวิตของใครของมัน แกอดไม่ได้ สุดท้ายก็นั่งหอบอยู่ความทุกข์นั้นตลอด นะเพราะว่าปล่อยไม่ได้ ทั้งๆที่ว่าบัณฑิตเขาก็ชี้ทางให้ว่าเนี่ย มันเป็นกรรมมันเป็นของของตน พวกเราเคยคิดไหมพวกเรามา คนที่มาทำวัดสวดมนต์ในตอนเย็นเนี่ยเวลาฟังแล้วท้องไปอย่างนั้นทั้งๆที่ข้อความมันก็บอกอยู่ มีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล พูดอยู่นะ นั่นแหละแต่ว่า จำได้ไหมจำได้ก็สามารถเอาไปพูดต่อได้ แต่ว่าไม่มีปัญญาที่ไม่มีปัญญาคืออะไร เอาไปแก้ไขให้ตัวเองไม่ได้ไง นั่นนะมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่า บอกว่าเชื่อ เชื่อมันไม่ได้เชื่อ มันจำเฉยๆไม่ใช่เชื่อเพราะศรัทธา แต่เชื่อเพราะงมงายคนเชื่องมงายคือเชื่ออย่างนั้นแหละ เชื่อแล้วทำไม่ทำตาม มันก็เป็นอย่างนั้นนะ มันก็หลง เห็นไหมเหมือนพระ เวลาพระมาบวช เวลานั่งภาวนาเสร็จปั๊บเนี่ยโอ้ มันสงบมาก เวลาเดินจงกรมมันสงบมาก แต่เวลาออกจากทางจงกรมแล้วเป็นอีกเรื่องนึง ออกจากการนั่งภาวนาเป็นอีกเรื่องนึงก็เพราะเหตุผลเพราะว่า สติตัวนั้นมันยังไม่มั่นคงพอ เนี่ยมันก็เลย เกิดเกิดดับดับอยู่แบบนั้นน่ะดีๆร้ายๆอยู่ เนี่ยท่านถึงบอกให้ใช้ความพยายามเยอะๆเมื่อความพยายามที่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็จะทำให้เราตั้งมั่นได้เรื่อยๆมั่นคงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย <coughs> มันอยู่แค่นั้นเองนะ เราลองมองดูว่าเรานั่งดู ทุกคนที่กลัวตาย จริงๆทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่มีใครเลยเนี่ยชีวิตเนี่ย มันเหลือสิ่งเดียวที่เราน่าจะกลัวที่สุดคือกลัวตาย ทีนี้กลัวตัวเองตายทำยังไงดี นั่นน่ะ ทำไม พระพุทธองค์ถึงต้องบอกว่าต้องให้พิจารณากาย บุคคลที่พิจารณากายพิจารณาขันธ์ห้าได้ชัดเจน บุคคลนั้นเห็นความเป็นไปของทุกข์ชัดเจนขึ้น นะก็จะละทุกข์ได้วางทุกข์ได้เนี่ย ทีนี้เราลองมองดูว่าถ้าเรายังไม่เป็นตรงนั้นเสร็จปั๊บเรามีสิ่งอื่นเข้ามาเต็มไปหมดเลยที่เรายึดว่าเป็นของเราเมื่อไหร่ <coughs> เรากลัวภรรยาจะตายจากเรากลัวสามีจะตายจากกลัวลูกจะตายจาก เนี่ยแค่นี้ถ้าเราทำตัวนี้ไม่ได้เสร็จก็ไม่ต้องถามถึงอ่ะ เราจะนั่งภาวนาเข้าวัดเป็นร้อยปีก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่านั้นเราอมกับความทุกข์อยู่พวกนั้นอยู่ เราทิ้งเราปล่อยเราละวางนั้นไม่ได้ เราก็ต้องย้อนมองดูว่าเออ คนที่จะเอาตัวรอดได้นี่ทำตัวยังไงบ้าง เราเห็นไหม เวลาคนอื่นเข้ามาปรับทุกข์กับเราเราก็พยายามจะปรับทุกข์กับเขาแต่เราก็ยังทุกข์อยู่ เราก็แก้ปัญหาให้เขาไม่ได้ เราพยายามจะบอกว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เราก็ต้องกลับมาดูเราว่าแล้วเราล่ะ เราแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงตัวนั้นหรือยัง อย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้สำคัญที่สุดพยายามยกตัวอย่างเหมือนลูกมันมีความทุกข์ แล้วมันก็มาเล่าความทุกข์ให้ฟัง พ่อแม่ก็ทุกข์ตามเขาด้วย เห็นไหมเรียบร้อยเลย จมด้วยกันทั้งคู่ เห็นไหม <coughs> ลูกอารมณ์ร้ายเอาแต่ใจตัวเองพ่อกับแม่ก็เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันก็เรียบร้อยก็เรียบร้อยกันทั้งคู่ สุดท้ายเป็นไงนั่นไง ก็ตกต่ำกันด้วยกันทั้งคู่ แล้วยังไง ทำไมมันคิดอย่างนั้นทำไมมันคิดอย่างนี้อ้าวแล้วเราล่ะเราคิดยังไง เห็นไหมเนี่ยมันก็ย้อนไปแบบนั้นนะ ถามว่าในขั้วหัวใจจริงๆลึกๆอ่ะมันทุกข์หรือมันสุขแน่ อย่างนี้เป็นต้น ที่เขาบอกว่าวาง คนทั่วไปบางทีผู้ปฏิบัติธรรมจริงๆแล้ว ไม่ต้องพระหรอกคนปฏิบัติธรรมทั่วไป บางทีแม้ที่เราชอบพูดคำทั่วๆไปว่าคนโกรธง่ายหายเร็ว นะคืออารมณ์มันขึ้นปั๊บแล้วก็ดับไปเลย นะคนประเภทนี้ ฝึกสติ นะเวลาเจออะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็แป๊บเขาก็ทำใจแล้วเขาวางแล้วเขาก็ไม่ไปจำเรื่องนั้นแล้วเขาก็ไปข้างหน้าแล้ว เขาไม่ยอมจมปลักอยู่กับสิ่งนั้นนะ นั่น นะมันเป็นแบบนะ เห็นไหมนั่นคือชีวิตไงเวลาเราคิดอะไรเราก็คิดแค่เนี้ย อย่าไปคิดไกลตัวเกินไปคิดไกลตัวปั๊บก็นั่นแหละเราก็ทุกข์จมอยู่ตรงนั้นนะมันไปต่อไม่ได้ เราเชื่อมั่นไหมว่าในโลกนี้คนทำลายเนี่ยทำลายความดีแล้วไม่ได้ ความดีมันมีพลังที่สุดยอดที่สุดแล้ว เพราะไม่มีใครทำลายได้ ไอ้ที่บอกว่าทำลายทำลายความดีจริงๆเรานั่นแหละไปยึดติดกับสมมุติเฉยๆอย่างนี้เป็นต้นนะ ยึดติดเราบอกว่าเราดีมีคนใส่ร้ายป้ายสีเราอย่างเงี้ยเขาเขาป้ายได้แล้วเหรอ เขาป้ายความป้ายอะไรมาสีมาทาสิ่งที่ดีเราไม่ได้เรายังดีอยู่เหมือนเดิมใจนู่น แต่ไอ้ความหวั่นไหวของเราต่างหากล่ะที่มันไหลไป มันก็เลยทำให้ แพ้เขายืนด่าเราป้ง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 แล้วเราก็ไปโกรธเขาเรากับเขาก็พอๆกัน เขายื่นของเน่าให้เราเราไปรับเอาก็เน่าด้วยกันทั้งคู่ เนี่ย มันแค่นั้นเองเขาจะมาทำร้ายเราเราทำร้ายกลับเหมือนกันก็เป็นผู้ร้ายกันทั้งคู่ เนี่ย เนี่ยมันอยู่แค่นี้เอง เนี่ยถ้าคนคิดไม่ทันก็คือจบอ่ะ เหมือนพระอาจารย์บอกว่านะ เราไม่ต้องถามว่าเราเป็นผู้ร้ายอะไร เราเป็นผู้ร้ายทำลายใจตนเริ่มต้นเลยทำลายใจตัวเอง คิดแต่เรื่องแย่ๆให้กับตัวเองนั่งเศร้านั่งเครียดเอาแต่เรื่องแย่มาใส่ตัวเอง สุดท้ายยังไม่พอ ไปทำร้ายคนในครอบครัวอีก ไปหงุดหงิดคนในครอบครัวอีกทำร้ายคนในครอบครัวอีกโอ้ยิ่งแย่ไปใหญ่ ยิ่งแต่กับโจรกับโจรซัดกันอยู่อยู่ในบ้าน โอ้เราลองดูนะหาความสุขตรงไหนมาได้ นะไม่มีประโยชน์เลย นะ เห็นไหมมือถือสากตีกันอยู่ที่บ้านนะ นะแล้วปากก็มารับศีลอยู่ที่วัดเนี่ยมาถือศีลอยู่ที่วัดโอ้ไปคนละเรื่องเลย เห็นไหม อันนี้ นะก็แสดงอาการแบบนี้แสดงให้รู้ได้ว่าโอ้ชีวิตมันไม่มั่นคงอะนะพอเรามานั่งดูเรารู้ว่าไม่มั่นคงอะ ทำไมพระพุทธองค์ถึงบอกว่า เวลา ขณะท่านแสดงโอวาปาติโมกข์ท่านยังบอกว่าสัพพะปะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตทิโยปานังอ่ะสามอย่างนี้ก่อน แปลเป็นพระเข้าใจง่ายบอกว่าละบาปทำดี นะว่าจิตใจจะได้ผ่องใส เอาภาษาว่าละบาปคืออะไรเห็นไหมเนี่ยแค่นั้นเองเรานั่งดูสิ ไม่ได้นั่งจากการเรื่องอะไรจากการเรื่องบาปในหัวใจเจ้าของนะ ต่อมาก็พยายามทำความดีขึ้นมาให้ได้เพราะมันจะได้จำแม่นๆเวลาจำความดีได้มากขึ้นมากขึ้นเสร็จปั๊บมันจะได้ลืมเรื่องราวที่มันไม่เข้าท่าของตัวเอง นะ เป็นอย่างนั้นสุดท้ายจิตใจมันก็ผ่องใสว่าคำว่าผ่องใสมันก็ไม่มีบาปมีบุญแล้วในหัวใจ มันจะเอาบาปเอาบุญมาจากไหนมันไม่มีแล้วเพราะใจมันผ่องใสแล้วเห็นไหมตามลำดับ เนี่ยดังนั้นมันเป็นขั้นตอนของมันอยู่ไงไม่ใช่บอกโอ้ มันจะไปยึดในบาปในบุญเข้าใจ แต่เริ่มต้นก็คือต้องจัดการมันอย่างนั้นก่อนเป็นขั้นตอนเป็นลำดับขึ้นมาก่อนมันถึงจะผ่องใสขึ้นมาได้เนี่ย เป็นแบบเนี้ย